สิงโตทะเลลากลงน้ำขณะถ่ายรูปกับปลาเพลินๆ ชาวประมงถูกสิงโตทะเลที่หิวโหยโจมตี ก่อนจะโดนมันลากลงไปใต้น้ำขณะกำลังถ่ายรูปกับปลาที่เขาจับได้อยู่ดีๆ ขณะที่แดเนียลคาร์ลโพสท่าพร้อมกับปลาขนาดใหญ่ที่เขาจับได้บนเรือของเขา เจ้าสิงโตทะเลที่หิวโซก็โผล่ขึ้นมา เพราะว่ามันน่ะอยากจะงาบปลาไปเป็นอาหารกลางวัน แต่ว่าดันงาบมือมนุษย์เข้าไปด้วย ด้วยพละกำลังที่มหาศาล เจ้าสัตว์หนัก สามร้อย กิโลกรัมตัวเนี้ย จึงได้ลากทั้งปลาทั้งคนจนตกจากเรือ ก่อนจะลากพวกเขาลงไปใต้น้ำลึกทว่าในที่สุดเจ้าสิงโตทะเลคงจะเผลออ้าปากคลายกราม เปิดโอกาสให้แดเนียลรีบว่ายน้ำหนีกลับไปที่เรือ ภรรยาของเขาช่วยดึงให้เขากลับขึ้นบนเรือได้อย่างปลอดภัย เหยื่อกรามรายเนี้ยได้รับบาดเจ็บข้อมือหักและก็มีแผลที่เท้า เขากล่าวว่ารู้สึกโชคดีมากที่ยังมีชีวิตรอดมาได้